สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์เมธาแสนโพธา คบ4ภาษาไทยหมู่1ค่ะ รหัสนักศึกษา 604101027 ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม วัดโบสถ์นะคะ วัดโบสถ์อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ วัดโบสถ์นะคะเป็นวัดที่เก่าแก่ของคนในชุมชนค่ะ ห่างจากตัวเมืองโพธารามนะคะ 8 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดราชบุรีนะคะ 21 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครนะคะ 88 กิโลเมตรค่ะ วัดโบสถ์นะคะ วัดโบสถ์เป็นสถานที่ที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นรายได้ให้กับคนในชุมชนตำบลบ้านเลือกนะคะ วัดโบสถ์นี้นะคะได้มีการอนุรักษ์นะคะของไทยและสืบทอดของไทยมาตั้งแต่คนสมัยก่อนนะคะ จนมาถึงคนปัจจุบันค่ะ วัดโบสถ์นะคะได้มีการทำสินค้าโอท็อปนะคะ เป็นขนมโบราณนะคะ เช่นข้าวโพดแปดแถวนะคะข้าวหลามนะคะ แล้วก็ข้าวต้มมัดค่ะ แล้วก็ยังจะมีกะละแมกวนอีกนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปของที่นี่นะคะ ให้คนที่มาท่องเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวจากต่างที่นะคะ ได้มาชิมได้มาลิ้มรสนะคะ แล้วก็ได้นำไปฝากของเป็นของฝากของคนที่บ้านนะคะ ที่อยู่ที่บ้านนะคะ และวัดโบสถ์นะคะก็จะได้มีการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะ แล้วก็มีการอาบน้ำมนต์นะคะ เพื่อเป็นความเชื่อของคนที่นี่นะคะ ว่าการอาบน้ำมนต์นะคะ มันจะ ปัดเป่าแล้วก็ สิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะ การสะเดาะเคราะห์นะคะ ก็เป็นความเชื่อของคนที่นี่เช่นกันค่ะ เขาจึง นิยมนะคะมาที่นี่นะคะ เพื่อจะมาสะเดาะเคราะห์แล้วก็ซื้อข้าวโพดแปดแถวนะคะ และที่ดิฉันมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือหลวงปู่อินนะคะ หลวงปู่อินนะคะ คือเจ้าอาวาสวัดโบสถ์นะคะ ที่เขาได้ตั้ง โบสถ์อันนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นโบสถ์ที่ให้คนที่มาท่องเที่ยวหรือนักท่องเที่ยวนะคะ ได้มากราบไหว้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาแนะนำเครื่องแขวนของคนที่นี่นะคะ เป็นเครื่องแขวนที่อนุรักษ์สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ เป็นเครื่องแขวนธงพันช่อนะคะธงพันช่อนี้นะคะ ได้อนุรักษ์มาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ แล้วคนวัดโบสถ์นะคะ ก็ได้ นำมาเป็นเครื่องแขวนและเป็นเครื่องสินค้าที่นี่นะคะธงพันช่อนี้นะคะ ในการทำนะคะที่นี่ก็จะมีสอนทำธงพันช่อด้วยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ ก็จะนำลูกมะพร้าวนะคะ แต่ลูกมะพร้าวที่นี้นะคะ ที่เขามาทำนะคะ จะเป็นลูกมะพร้าวกระเทยค่ะ เพราะว่ามะพร้าวกระเทยนะคะ จะไม่มีน้ำและจะไม่มีเนื้อค่ะ แล้วที่บอกว่าธงพันช่อนะคะ แต่ก่อนนะคะที่นำธงมาปักนะคะ จะต้องให้ธงนี้นะคะ ปักอยู่ในลูกมะพร้าว1ลูกนะคะ ก็จะได้ให้ธงนะคะ 1,000 ธงค่ะ เพื่อที่จะ เอาไปเป็นการ ใช้ในงานบุญงานแห่พระเวทนะคะ อันนี้นะคะก็คือของคนที่นี่นะคะที่ทำมานะคะ มะพร้าวนะคะต่อหนึ่งลูกนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือจะเอานำธงนะคะ มาปักกี่ลูกก็ได้เอ้ยกี่ช่อก็ได้นะคะ จะไม่ต้องเอามาปักให้ถึงพันช่อนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเครื่องแขวนที่สวยงามสามารถเอาไปแขวนที่บ้านได้นะคะ และที่นี่ก็จะมีสอนทำนะคะ และก็จะนำกลับไปเป็นของฝากและของที่ระลึกได้นะคะ อันนี้คือลูกมะโหดนะคะ หรือเรียกสั้นๆนะคะว่า ลูกธงพันช่อค่ะ ค่ะและที่ดิฉันนะคะ ได้มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนี้นะคะ ก็อยากให้เชิญเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆนะคะ ที่มาเปิดดูคลิปนี้นะคะ ก็อยากให้เชิญชวนมานะคะ เพราะว่าที่นี่เรานะคะ มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยมากมายค่ะ อยากให้ลองเชิญชวนมานะคะ และก็อยากให้มาลองชิมขนมอร่อยๆที่เราทำนะคะ และก็จะได้นำไปฝากคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่น่าจะชอบค่ะ และก็จะมีสถานที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ ที่นี่อยากเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาเปิดใจนะคะ แล้วก็ลองมาสถานที่ท่องเที่ยวเก่าแก่การอนุรักษ์ของคนวัดโบสถ์ตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีกันค่ะ ขอบคุณค่ะ